ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อครับมีหลักกฎหมายดีๆมีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับซึ่งศาลท่านเนี่ยเคยตัดสินเอาไว้นะครับวันนี้ครับก็เป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะครับรถเฉี่ยวชนกันอีกแล้วนะครับข้อเท็จจริงในคดีนี้เป็นแบบนี้นะครับจำเลยนะครับเขาเนี่ยขับรถจักรยานยนต์นะครับแล้วก็ขับรถเนี่ยมาตามทางเนี่ยนะครับก็คดีนี้ครับจำเลยเนี่ยพอขับรถจักรยานยนต์นะครับเขาเนี่ยขับรถตามหลังรถจักรยานยนต์ของอีกคันหนึ่งนะครับซึ่งมาในเส้นทางเดียวกันเนี่ยนะครับจำเลยนะครับขับรถเนี่ยโดยปกตินะครับคนขับรถคันข้างหลังเนี่ยนะครับเขาก็ต้องระวังรถคันข้างหน้านะครับวันเกิดเหตุนะครับผู้ตายนะครับก็ได้ขับรถจักรยานยนต์นะครับพยายามเนี่ยจะเลี้ยวขวานะครับเข้าบ้านอย่างกระทันหันทีนี้ครับพอจำเลยนะครับซึ่งขับรถจักรยานยนต์ตามหลังมานะครับพอรถคันข้างหน้าเนี่ยนะครับเลี้ยวเนี่ยนะครับพอเลี้ยวเนี่ยพยายามจะเลี้ยวเข้าบ้านเนี่ยอย่างฉับพลันเนี่ยนะครับจำเลยเนี่ยก็ไม่ทันระมัดระวังนะครับคดีนี้ครับผู้ตายนะครับก็ขับรถจักรยานยนต์นะครับแล้วก็ไม่ได้เปิดไฟสัญญาณไฟเลี้ยวด้วยนะครับพอไม่ได้เปิดไฟสัญญาณไฟเลี้ยวนะครับพอเลี้ยวไปแล้วเนี่ยจำเลยนะครับซึ่งขับรถจักรยานยนต์คันหลังตามมาเนี่ยนะครับคนเนี่ยนะครับผู้ตายเนี่ยก็ศีรษะฟาดพื้นนะครับถึงแก่ความตายเลยคดีเนี่ยครับทางพนักงานอัยการโจทก์นะครับท่านเนี่ยได้ยื่นฟ้องจำเลยนะครับในข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นนะครับถึงแก่ความตายคดีเนี่ยครับพนักงานอัยการโจทก์นะครับท่านเนี่ยฟ้องนะครับให้จำเลยนะครับรับผิดนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 291 แล้วก็จำเลยนะครับยังมีความผิดเนี่ยตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกพ.ศ. 2522 ในมาตรา 43 อนุ 4 นะครับและก็มาตรา 157 แล้วก็จำเลยนะครับนำรถคันดังกล่าวเนี่ยนะครับมาขับเนี่ยนะครับโดยที่จำเลยนะครับไม่มีใบอนุญาตขับขี่นะครับแล้วก็รถคันที่จำเลยขับเนี่ยนะครับก็ไม่ได้จัดให้ทำประกันภาคบังคับด้วยนะครับหรือไม่ได้จัดให้ทำพรบคดีนี้ครับศาลฎีกานะครับท่านเนี่ยจะวินิจฉัยคดีนี้ออกมาและก็ให้ความเป็นธรรมนะครับกับทั้งสองฝ่ายในคดีนี้อย่างไรนะครับการที่ผู้ตายเนี่ยนะครับซึ่งเป็นภรรยาของโจทก์ร่วมนะครับมีส่วนประมาทร่วมอยู่ด้วยนะครับแล้วโจทก์ร่วมเนี่ยนะครับจะมีสิทธิ์อุทธรณ์ขึ้นมาได้หรือไม่นะครับ แล้วการที่ศาลอุทธรณ์นะครับท่านเนี่ยตัดสินนะครับลงโทษจำคุกจำเลยในคดีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าศาลฎีกานะครับท่านเนี่ยจะปรับบทกฎหมายในคดีนี้อย่างไรแต่ก่อนอื่นนะครับที่เราเนี่ยจะเข้าไปดูคำพิพากษาและก็ดูข้อเท็จจริงในคดีนี้นะครับทางทนายอ้อนะครับก็อยากขออนุญาตนำเรียนนะครับให้ท่านเนี่ยเข้ามาดูหลักกฎหมายก่อนคดีนี้ครับศาลนะครับท่านเนี่ยหยิบยกนะครับประมวลกฎหมายอาญามาตรา 56 มาตรา 291 เข้ามาปรับด้วยนะครับมาตรา 291 วางหลักไว้แบบนี้นะครับผู้ใดกระทำโดยประมาทและการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายต้องระวางโทษจำคุกนะครับไม่เกิน10 ปีและปรับไม่เกิน 200,000 บาทคดีนี้ครับศาลนะครับท่านเนี่ยยังหยิบยกนะครับพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. 2522 นะครับมาตรา 43 อนุ 4 มาตรา 157 มาปรับด้วยนะครับมาตรา 43 วางหลักไว้แบบนี้นะครับห้ามมิให้ผู้ขับขี่ขับรถอนุ 4 นะครับโดยประมาทหรือหน้าหวาดเสียวอันอาจเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินนะครับคดีนี้ครับศาลนะครับท่านเนี่ยยังหยิบยกนะครับประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับมาตรา 2 อนุ 4 มาตรา 5 อนุ 2 มาตรา 195 วรรค 2 ประกอบมาตรา 225 นะครับมาตรา 2 เนี่ยนะครับไฮไลท์อยู่ในอนุ 4 นะครับมาตรา 2 วางหลักไว้แบบนี้เลยนะครับในประมวลกฎหมายนี้อนุ 4 เนี่ยนะครับผู้เสียหายหมายถึงบุคคลผู้ได้รับความเสียหายเนื่องจากการกระทำผิดฐานใดฐานหนึ่งรวมทั้งบุคคลอื่นที่มีอำนาจจัดการแทนได้ดังบัญญัติไว้ในมาตรา 4 5 และ 6 นะครับมาตรา 5 วางหลักไว้แบบนี้นะครับบุคคลเหล่านี้จัดการแทนผู้เสียหายได้อนุ 1 นะครับผู้แทนโดยชอบธรรมหรือผู้อนุบาลเฉพาะแต่ในความผิดซึ่งได้กระทำต่อผู้เยาว์หรือผู้ไร้ความสามารถซึ่งอยู่ในความดูแลไฮไลท์อยู่ในอนุ 2 นะครับผู้บุพการีผู้สืบสันดานสามีหรือภริยาเฉพาะแต่ในความผิดอาญาซึ่งผู้เสียหายนะครับถูกทำร้ายถึงตายหรือบาดเจ็บจนไม่สามารถจะจัดการเองได้อนุ 3 นะครับผู้จัดการหรือผู้แทนอื่นๆของนิติบุคคลเฉพาะความผิดซึ่งได้กระทำลงแก่นิติบุคคลนั้นนะครับมาตรา 30 วางหลักไว้แบบนี้นะครับคดีอาญาใดซึ่งพนักงานอัยการยื่นฟ้องต่อศาลแล้วผู้เสียหายนะครับจะยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์ในระยะใดระหว่างพิจารณาก่อนศาลชั้นต้นพิพากษาคดีนั้นก็ได้มาตรา 195 มี2วรรคนะครับวรรคแรกวางหลักอย่างนี้นะครับข้อกฎหมายทั้งปวงอันคู่ความอุทธรณ์ร้องอ้างอิงนั้นให้แสดงไว้โดยชัดเจนในฟ้องอุทธรณ์นะครับแต่ต้องเป็นข้อที่ได้ยกขึ้นว่ากันมาแล้วแต่ในศาลชั้นต้นวรรค2นะครับข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยหรือที่เกี่ยวกับการไม่ปฏิบัติตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้อันว่าด้วยอุทธรณ์เหล่านี้นะครับผู้อุทธรณ์หรือศาลยกขึ้นอ้างได้แม้ว่าจะไม่ได้ยกขึ้นกันในศาลชั้นต้นก็ตามนะครับคดีนี้ครับศาลนะครับท่านเนี่ยยังหยิบยกนะครับมาตรา 225 เข้ามาปรับด้วยนะครับมาตรา 225 วางหลักไว้แบบนี้นะครับให้นำบทบัญญัติว่าด้วยการพิจารณาและว่าด้วยคำพิพากษาและคำสั่งชั้นอุทธรณ์มาบังคับในชั้นฎีกาโดยอนุโลมเว้นแต่ห้ามมิให้ทำความเห็นแย้งคดีนี้ครับแม้นจำเลยนะครับจะขับรถจักรยานยนต์โดยประมาทชนรถจักรยานยนต์ของผู้ตายเป็นเหตุให้ผู้ตายนะครับตกจากรถศีรษะฟาดพื้นและถึงแก่ความตายนะครับแต่เหตุรถชนกันเนี่ยเกิดขึ้นเพราะผู้ตายนะครับซึ่งเป็นภรรยาโจทก์ร่วมเนี่ยมีส่วนกระทำโดยประมาทนะครับผู้ตายเนี่ยจึงไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัยนะครับโจทก์ร่วมเนี่ยซึ่งเป็นสามีย่อมไม่มีอำนาจจัดการแทนผู้ตายตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับมาตรา 5 อนุ 2 จึงไม่มีสิทธิ์ยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์ในความผิดฐานดังกล่าวนะครับและไม่มีสิทธิ์อุทธรณ์ขอให้ลงโทษจำคุกจำเลยนะครับโดยไม่รอการลงโทษการที่ศาลอุทธรณ์ภาค 3เนี่ยนะครับรับวินิจฉัยอุทธรณ์ของโจทก์ร่วมข้อนี้และพิพากษาจำคุกจำเลยมาจึงไม่ชอบนะครับปัญหาดังกล่าวเนี่ยเป็นข้อกฎหมายที่เกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยนะครับแม้ไม่มีคู่ความฝ่ายใดฎีกาศาลฎีกานะครับมีอำนาจยกขึ้นวินิจฉัยได้เองตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 195 วรรค 2 ประกอบมาตรา 225 นะครับคดีนี้ครับโจทก์นะครับยื่นฟ้องขอให้ลงโทษจำเลยนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 291 พระราชบัญญัติจราจรทางบกพ.ศ. 2522 มาตรา 43 อนุ 4 มาตรา 157 พระราชบัญญัติรถยนต์พ.ศ. 2522 นะครับมาตรา 42 มาตรา 64 พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะครับพ.ศ. 2535 มาตรา 11 มาตรา 39 ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 91 คดีนี้ครับจำเลยนะครับให้การรับสารภาพระหว่างพิจารณาของศาลชั้นต้นนะครับนายอนันต์เนี่ยสามีผู้ตายนะครับยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์นะครับศาลชั้นต้นเนี่ยท่านอนุญาตนะครับคดีนี้ครับศาลชั้นต้นเนี่ยท่านพิจารณาแล้วนะครับท่านเนี่ยพิพากษาว่าจำเลยนะครับมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตรา 291 พระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. 2522 มาตรา 43 อนุ 4 มาตรา 157 พระราชบัญญัติรถยนต์พ.ศ. 2522 นะครับมาตรา 42 วรรค 1 มาตรา 64 พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะครับพ.ศ. 2535 มาตรา 11 มาตรา 39 เป็นความผิดหลายกรรมนะครับต่างกันให้ลงโทษทุกกรรมนะครับเป็นกระทงความผิดไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 91 ฐานขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับเป็นความผิดกรรมเดียวผิดต่อกฎหมายหลายบทให้ลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 291 นะครับซึ่งเป็นบทที่มีโทษหนักที่สุดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 90 นะครับจำคุก 4 ปีนะครับและปรับ 12,000 บาทฐานขับรถโดยไม่ได้รับใบอนุญาตนะครับปรับ 400 บาทนะครับฐานใช้รถที่ไม่ได้จัดให้มีการประกันความเสียหายปรับ 2,000 บาทนะครับรวมจำคุก 4 ปีและปรับ 14,400 บาทนะครับจำเลยเนี่ยให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณานะครับมีเหตุบรรเทาโทษลดโทษให้กึ่งหนึ่งตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 78 คงจำคุกนะครับ 2 ปีและปรับ 7,200 บาทนะครับพิเคราะห์รายงานการสืบเสาะและพินิจแล้วเห็นว่าผู้ตายนะครับมีส่วนประมาทอยู่ด้วยเพราะเลี้ยวขวานะครับเพื่อจะเข้าบ้านพักอย่างรวดเร็วโดยไม่ให้สัญญาณไฟจำเลยนะครับซึ่งขับรถจักรยานยนต์ตามหลังมาในระยะกระชั้นชิดนะครับจึงไม่สามารถห้ามล้อได้ทันทั้งจำเลยนะครับวางเงินบรรเทาผลร้ายต่อศาลนะครับจำนวนเงินเนี่ย 20,000 บาทเพื่อชดใช้ให้แก่โจทก์ร่วมและไม่ปรากฏว่าจำเลยนะครับได้รับโทษจำคุกมาก่อนโทษจำคุกนะครับรอการลงโทษไว้มีกำหนด2ปีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 56 ไม่ชำระค่าปรับให้จัดการตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 29 30 โจทก์ร่วมเนี่ยยื่นอุทธรณ์ขึ้นมานะครับสู่ศาลอุทธรณ์เลยนะครับคดีนี้ครับศาลอุทธรณ์ภาค 3นะครับท่านเนี่ยพิจารณาแล้วเนี่ยพิพากษาแก้เป็นว่าในความผิดฐานกระทำโดยประมาทนะครับเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 291 ให้จำคุกนะครับ1ปี6เดือนนะครับลดโทษให้กึ่งหนึ่งตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 78 นะครับคงจำคุก 9 เดือนนะครับและไม่ปรับจำเลยในความผิดฐานนี้รวมกับความผิดฐานอื่นแล้วคงจำคุกนะครับ9เดือนและปรับ 1,200 บาทและไม่รอการลงโทษจำคุกคำขอของโจทก์ร่วมนะครับในคดีความผิดต่อพระราชบัญญัติจราจรทางบกความผิดต่อพระราชบัญญัติรถยนต์และความผิดต่อพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะครับให้ยกนอกจากที่แก้นะครับให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นคดีนี้ครับจำเลยเนี่ยยื่นฎีกาขึ้นมานะครับศาลฎีกานะครับท่านเนี่ยวินิจฉัยว่าแบบนี้นะครับว่าจำเลยนะครับฎีกาขอให้รอการลงโทษจำเลยนะครับในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 291 เห็นว่าในความผิดฐานนี้นะครับศาลชั้นต้นเนี่ยฟังข้อเท็จจริงว่าแม้นจำเลยนะครับจะขับรถจักรยานยนต์โดยประมาทพุ่งชนรถจักรยานยนต์ของผู้ตายเป็นเหตุให้ผู้ตายนะครับตกลงจากรถนะครับศีรษะฟาดพื้นและถึงแก่ความตายนะครับแต่เหตุรถชนกันเนี่ยเกิดขึ้นเพราะผู้ตายนะครับเป็นภรรยาโจทก์ร่วม มีส่วนกระทำโดยประมาทนะครับดังนั้นเนี่ยผู้ตายนะครับจึงไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัยนะครับโจทก์ร่วมเนี่ยซึ่งเป็นสามีเนี่ยย่อมไม่มีอำนาจจัดการแทนผู้ตายนะครับตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 5 อนุ 2 นะครับไม่มีสิทธิ์ยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์นะครับในความผิดฐานดังกล่าวและไม่มีสิทธิ์อุทธรณ์ขอให้ลงโทษจำคุกจำเลยนะครับในความผิดฐานดังกล่าวโดยไม่รอการลงโทษที่ศาลอุทธรณ์ภาค 3นะครับรับวินิจฉัยอุทธรณ์ของโจทก์ร่วมข้อนี้นะครับและพิพากษาจำคุกจำเลยมาจึงเป็นการไม่ชอบนะครับปัญหาดังกล่าวเนี่ยเป็นข้อกฎหมายที่เกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยนะครับแม้ไม่มีคู่ความฝ่ายใดฎีกานะครับศาลฎีกาเนี่ยมีอำนาจยกขึ้นวินิจฉัยได้เองตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 195 วรรค 2นะครับประกอบด้วยมาตรา 225 เมื่อโจทก์ร่วมนะครับไม่มีสิทธิ์เข้าเป็นโจทก์ร่วมและไม่มีสิทธิ์อุทธรณ์จึงไม่จำต้องวินิจฉัยฎีกาของจำเลยต่อไปนะครับพิพากษายกคำขอเข้าเป็นโจทก์ร่วมในคดีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตรา 291 ยกคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 3 ให้บังคับไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นและยกฎีกาของจำเลยถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 7128/2547 นะครับสำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนนะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายถูกนะครับแล้วท่านเนี่ยไม่รู้จะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรหรือในบางครั้งนะครับเราเนี่ยพยายามจะเรียกร้องกับคู่กรณีไปแล้วแต่คู่กรณีเนี่ยเพิกเฉยนะครับหรือในบางครั้งเนี่ยคู่กรณีเนี่ยพยายามจะเยียวยาให้ท่านน้อยเกินสมควรนะครับถ้าท่านติดปัญหาในลักษณะแบบนี้นะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านนะครับลองติดต่อสอบถามมากับทีมงานเรานะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยจะให้คำแนะนำนะครับเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้ทราบถึงสิทธิ์นะครับท่านเนี่ยจะได้ไปเรียกร้องกับคู่กรณีต่อไปสำหรับคนที่ขับรถไปชนคนอื่นนะครับแล้วเรารู้ตัวเนี่ยว่าเราเนี่ยเป็นฝ่ายประมาทนะครับเราเนี่ยไปชนคนอื่นเนี่ยเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือเราไปเฉี่ยวชนคนอื่นนะครับเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยถึงแก่ความตายนะครับทางทนายอ้อนะครับอยากให้ท่านเนี่ยรีบเข้าไปเยียวยาคนเจ็บนะครับหรือรีบเข้าไปเนี่ยเยียวยาครอบครัวของผู้สูญเสียเลยนะครับก็ถ้าเราผิดแล้วเนี่ยเราต้องรีบเข้าไปเนี่ยแสดงความรับผิดชอบนะครับสำหรับคนที่มีรถนะครับทนายอ้อเนี่ยอยากขออนุญาตนำเรียนนะครับท่านเนี่ยต้องหมั่นตรวจสอบเลยนะครับว่ารถเราเนี่ยพรบหรือประกันภาคบังคับขาดหรือไม่เราอย่าปล่อยให้รถเราเนี่ยไม่มีพรบหรือว่าไม่ได้ทำประกันภาคบังคับนะครับแล้วก็ นอกจากว่าเราเนี่ยจะทำประกันภาคบังคับหรือพรบแล้วเนี่ยเราเนี่ยจะต้องทำประกันภาคสมัครใจเนี่ยติดรถเอาไว้เลยนะครับเวลาเราเลือกซื้อประกันภาคสมัครใจเนี่ยท่านเนี่ยแจ้งบอกกับบริษัทผู้รับประกันภัยนะครับท่านแจ้งว่าท่านเนี่ยมีความประสงค์นะครับจะซื้อความคุ้มครองนะครับชีวิตร่างกายอนามัยบุคคลภายนอกนะครับวงเงินขั้นต่ำเนี่ยสัก1ล้านบาทต่อคนนะครับต่อครั้งเนี่ยวงเงินสัก10ล้านบาทแล้วก็คุ้มครองในส่วนทรัพย์สินของบุคคลภายนอกนะครับวงเงินขั้นต่ำเนี่ยสัก5ล้านบาทเวลาเราขับรถไปนะครับเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับอย่างน้อยเลยเนี่ยก็จะมีบริษัทผู้รับประกันภัยเนี่ยเขาเข้ามารองรับนะครับวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อครับก็ได้นำหลักกฎหมายดีๆนำคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหากท่านเห็นว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยอยากให้ท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับหรือบางท่านเนี่ยอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆมาให้กับทีมงานของเราวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาดูรายการของเราวันนี้ขออนุญาตจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ